ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นกลางดึกและขาของคุณถูกบีบรัดด้วยตะคริวที่เจ็บปวด จนคุณไม่สามารถขยับได้มันเป็นความจริงที่หลายล้านคนในวัยเกษียณต้องเผชิญทุกคืน และสำหรับหลายๆคนมันเป็นสิ่งที่พวกเขาได้ยอมรับไปแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรหากเราบอกคุณว่า solution ที่แท้จริงอาจไม่ใช่ในตู้ยาแต่เป็นในห้องครัวของคุณ ใช่แล้ว มีอาหารที่ร่อยและง่ายที่สามารถป้องกันตะคริวที่เจ็บปวดเหล่านั้น และช่วยให้คุณนอนหลับตลอดทั้งคืน โดยไม่มีปัญหาในวิดีโอวันนี้เราจะเปิดเผย สิบ อันดับอาหาร ที่ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์ที่สามารถช่วยคุณ ต่อสู้กับตะคริวที่ขารักษาขาของคุณให้แข็งแรง และมีสุขภาพดีและช่วยให้คุณนอนหลับได้ โดยไม่มีตะคริวติดตามต่อไป คุณจะไม่อยากพลาดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกอย่าลืมกดสมัคร และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ สงสัยว่าจะหยุดตะคริวที่ขาเหล่านั้นได้อย่างไร ดีมากคุณมาถูกที่แล้ว ติดตามต่อไปเพื่อค้นหาวิธีที่อาหารที่ง่าย และสามารถหาซื้อได้ทั่วไป สามารถทำให้การบรรเทาอย่างยาวนานจากตะคริวที่ขาอาหารเหล่านี้บางรายการอาจมีอยู่ในห้องครัวของคุณแล้ว ขณะที่บางรายการอาจทำให้คุณประหลาดใจกับศักยภาพในการช่วยบรรเทาอาหารเหล่านี้ ไม่เพียงแค่บรรเทาตะคริวแต่ยังสนับสนุนสุขภาพโดยรวมของคุณให้สารอาหารที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อให้คุณรู้สึกดีที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดฉันอยากจะฟังจากคุณหน่อย คุณกำลังดูอยู่ที่ไหน ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และแชร์ความคิดเห็นของคุณกับฉัน ที่นี่คือพื้นที่ของคุณที่จะถามคำถาม หรือแชร์ประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับตะคริวที่ขา และหากคุณหลงใหลในเรื่องการใช้ชีวิตอย่างดีในวัยชราอย่าลืมกดปุ่มสมัคร เมื่อคุณเข้าร่วมชุมชน Health สามร้อยหกสิบห้า คุณจะได้รับเคล็ดลับและกลเม็ดที่มีค่าในการดูแลสุขภาพและการมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ มันเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้คุณควบคุมการเดินทางสุขภาพของตัวเอง และฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มีคุณร่วม การผจญภัยนี้กับฉันดังนั้น เรามาเริ่มกันเถิดและสำรวจวิธีที่อาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารเหล่านี้ สามารถทำให้ขาของคุณแข็งแรงและดีต่อสุขภาพรวมถึงการมีชีวิตที่ดีที่สุดร่วมกัน หนึ่ง กล้วย พลังโพแทสเซียม อาหารแรกในรายการของเราคือผลไม้ที่หลายๆ คนรู้จัก กล้วยธรรมดากล้วยมักถูกเรียกว่ายาฉีดอิเล็กโทรไลต์จากธรรมชาติ และก็มีเหตุผลดีๆ กล้วยเต็มไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นในการควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อและสัญญาณประสาท เมื่อระดับโพแทสเซียมลดลงกล้ามเนื้ออาจไวเกินต่อสัญญาณจากประสาท ซึ่งอาจกระตุ้นการหดตัวโดยไม่สมัครใจ ที่รู้จักกันดีในชื่อ ตะคริว นี่เป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุเนื่องจากมวลกล้ามเนื้อ และระดับน้ำในร่างกายลดลงตามธรรมชาติเมื่ออายุมากขึ้น แล้วโพแทสเซียมช่วยป้องกันตะคริวเหล่านี้ได้อย่างไร โพแทสเซียมทำงานร่วมกับโซเดียมและแมกนีเซียม เพื่อทำให้ใยกล้ามเนื้อสงบและผ่อนคลายป้องกันไม่ให้เกิดการกระตุกหรือการเกร็งเพียงแค่กล้วยขนาดกลางหนึ่งลูกก็มีโพแทสเซียมประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่สำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อให้เหมาะสม และป้องกันตะคริวเหล่านั้น หนึ่งในข้อดีที่ดีที่สุดของกล้วยคือความหลากหลายของมันไม่เพียงแค่เป็นขนมขบเคี้ยวที่ดีและรวดเร็ว แต่ยังสามารถทานคู่กับอาหารได้หลากหลายหากคุณกำลังคอยดูการรับน้ำตาล หรือกำลังจัดการกับโรคเบาหวานคุณสามารถเลือกกล้วยที่ยังไม่สุกมาก ซึ่งมีแป้งต้านทานสูงมากขึ้น ซึ่งย่อยได้ช้ากว่า และไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นเร็ว กล้วยยังมีอีกหนึ่งสมบัติที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้สูงอายุ วิตามิน บี หก ซึ่งสนับสนุนการทำงานของเส้นประสาทที่แข็งแรง ซึ่งสามารถเป็นประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเส้นประสาทเช่นการจี๊ด หรือกล้ามเนื้อขาเมื่อยล้าร่วมกับตะคริวอยากเพิ่มกล้วยในอาหารของคุณไหมลองใส่กล้วยลงในข้าวโอ๊ตผสมในสมูทตี้หรือแค่ทานเป็นขนมขบเคี้ยวเร็วๆ สอง อะโวคาโด การผสมผสานของโพแทสเซียมและแมกนีเซียม อาหารถัดไปในรายการของเราคืออะโวคาโดผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วย ทั้งโพแทสเซียม และแมกนีเซียมแม้ว่ากล้วยจะได้รับการชื่นชมในเรื่องโพแทสเซียมแต่ในอะโวคาโดจะมีการผสมผสานทั้งโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งทั้งสองแร่ธาตุนี้สำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและอะโวคาโดให้โพแทสเซียมมากกว่ากล้วย พร้อมกับไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่ช่วยสนับสนุน สุขภาพของเส้นประสาทและลดการอักเสบ แต่ไขมันที่ดีเหล่านี้ช่วยป้องกันตะคริวได้อย่างไร อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องการลดการอักเสบในระบบปัญหาที่อาจส่งผลต่อการเกร็งกล้ามเนื้อ และระคายเคือง เส้นประสาท โดยเฉพาะในผู้สูงอายุไขมันเหล่านี้ ยังช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามินดี ซึ่งมีความสำคัญต่อการควบคุมแคลเซียม และการหดตัวของกล้ามเนื้อ แมกนีเซียมที่สำคัญไม่แพ้โพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายผู้สูงอายุหลายคนประสบกับการขาดแมกนีเซียม เนื่องจากการใช้ยาหรือการดูดซึมที่ลดลงเมื่ออายุมากขึ้น การรวมอะโวคาโดไว้ในอาหารสามารถช่วยฟื้นฟูระดับแมกนีเซียม และบรรเทาตะคริวอาการเกร็ง และแม้กระทั่งความตึงเครียด แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด อะโวคาโดยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารประกอบอย่างไฟโตสเตอรอล และที่ช่วยลดการอักเสบ และอาการตึงของข้อต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อต่อเช่นข้ออักเสบ หากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มอะโวคาโดในมื้ออาหารตัวเลือกมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบดลงบนขนมปังปิ้ง ผสมลงในสมูทตี้หรือเพิ่มลงในสลัดความเป็นไปได้ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ยังอร่อยอีกด้วย สาม ผักโขม เครื่องกระตุ้นแมกนีเซียมและการไหลเวียนโลหิตผักโขมอาจเป็นส่วนประกอบทั่วไป ในสลัดแต่จริงๆแล้วมันมากกว่าผักใบเขียวมันเป็นแหล่งพลังงานทางโภชนาการที่เต็มไปด้วยแมกนีเซียมและโบนัสคือไนเตรตธรรมชาติที่ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดการไหลเวียนของเลือดมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการตะคริวที่ขาโดยเฉพาะในตอนกลางคืนที่ขามักจะตึงและแข็งตัวด้วยความสามารถในการส่งเสริมการไหลเวียนที่ดีขึ้นผักโขมจึงเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในอาหารที่เน้นการป้องกันการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ไม่สบายตัวนี้ แมกนีเซียมเป็นที่รู้จักกันดีในความสามารถในการสนับสนุนการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อขณะที่ไนเตรตในผักโขมจะถูกเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ในร่างกายซึ่งช่วยขยายหลอดเลือดและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังกล้ามเนื้อและขา การไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นนี้สามารถช่วยลดการเกร็งของกล้ามเนื้อบรรเทาความเหนื่อยล้าและแม้กระทั่งช่วยให้การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อเร็วขึ้นสำหรับผู้สูงอายุนี่อาจเป็นประโยชน์โดยเฉพาะเพราะมันช่วยรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อและป้องกันตะคริวได้ สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับผักโขมคือความหลากหลายคุณสามารถผัด ผสมลงในสมูทตี้หรือใส่ ลงในซุปทำให้มันง่ายต่อการเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารสำหรับผู้สูงอายุที่มีความไวต่อการย่อยอาหารการปรุงผักโขมเล็กน้อยสามารถช่วยเพิ่มการดูดซึมแมกนีเซียมและสารอาหารต่างๆโดยการลดออกซาเลตซึ่งอาจขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร นอกจากนี้ผักโขมยังเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่กังวลเกี่ยวกับการรับประทานโซเดียมมันมีโซเดียมน้อยแต่มีโพแทสเซียมสูงซึ่งช่วยรักษาสมดุลของอิเล็กโทรไลต์โดยไม่ทำให้ความดันโลหิตสูงดังนั้นหากคุณกำลังมองหาอาหารที่ดีต่อหัวใจและสามารถช่วยป้องกันตะคริวได้ผักโขมคือทางเลือกที่เหมาะสมในการเพิ่มเข้าไปในอาหารของคุณไม่ว่าจะสดหรือปรุงแล้วผักโขมที่เต็มไปด้วยสารอาหารนี้ก็มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพโดยรวม หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงอยู่ที่นี่กับฉัน สี่ เมล็ดฟักทองเล็กแต่มีพลังอย่าปล่อยให้ขนาดเล็กของมันทำให้คุณหลงกลเมล็ดฟักทองหรือที่รู้จักกันในชื่อปาปิตัสเป็นแหล่งพลังงานทางโภชนาการที่เต็มไปด้วยแมกนีเซียมเพียงแค่หยิบมันมาประมาณหนึ่งออนซ์ประมาณยี่สิบแปดกรัมคุณจะได้รับแมกนีเซียมเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์ความต้องการประจำวันการดูดซึมแมกนีเซียมจากเมล็ดฟักทองนั้นง่ายและมันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสัญญาณประสาทและการหดตัวของกล้ามเนื้อซึ่งช่วยลดการเกิดตะคริวได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่นอกจากแมกนีเซียมแล้วเมล็ดฟักทองยังมีมากกว่านั้นเมล็ดเล็กๆนี้ยังอุดมไปด้วยทริปโตฟานซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยส่งเสริมการผลิตเซโรโทนินและเมลาโทนินฮอร์โมนเหล่านี้สำคัญสำหรับการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับซึ่งทำให้เมล็ดฟักทองมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการตะคริวที่รบกวนการนอนหลับหรือผู้ที่ประสบปัญหาการหลับหลังจากตะคริวการนอนหลับที่ดีมีความสำคัญต่อการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อและสุขภาพโดยรวม ดังนั้นการเพิ่มเมล็ดฟักทองในอาหารของคุณอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำหรับคุณ สิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างเกี่ยวกับเมล็ดฟักทองคือมันมีแมกนีเซียมสังกะสีไขมันที่ดีและสารต้านอนุมูลอิสระ ในรูปแบบธรรมชาติที่สมดุลทำให้มันเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับบออาหารเสริมไม่ว่าคุณจะต้องการต่อสู้กับการเป็นตะคริวเสริมระบบภูมิคุ้มกันหรือปรับปรุงการนอนหลับเมล็ดเล็กๆเหล่านี้สามารถทำได้ทั้งหมดลองโรยมันลงในข้าวโอ๊ตโยเกิร์ตต่อหรือปั่นลงในสมูทตี้เพื่อเป็นของว่างที่มีประโยชน์และช่วยต่อสู้กับตะคริวด้วยโปรไฟล์โภชนาการที่อุดมสมบูรณ์เมล็ดฟักทองจึงเป็นวิธีง่ายและอร่อยในการดูแลสุขภาพและป้องกันตะคริว ที่น่ารำคาญ ห้า แซลมอนและปลาซาร์ดีน โอเมก้าลบสามและสุขภาพกระดูก ปลาที่มีไขมันสูงอย่างแซลมอนและปลาซาร์ดีน ไม่เพียงแต่อร่อย ยังไม่น่าเชื่อแต่ยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสาม ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อและข้อต่อ ซึ่งเป็นสองสาเหตุหลักของการเป็นตะคริว และความแข็งเกรองเรื้อรังโอเมก้าลบสาม ยังมีประโยชน์ต่อการทำงานของเส้นประสาทและสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ และความเมื่อยล้าทำให้ปลานี้เป็นการเพิ่มเติมที่ยอดเยี่ยมในอาหารที่มุ่งหวังป้องกันตะคริว แต่ประโยชน์ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นแซลมอนและปลาซาร์ดีนต่างก็อุดมไปด้วยแคลเซียมและวิตามินดี สองสารอาหารที่สำคัญที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาฟังก์ชันกล้ามเนื้อ และเส้นประสาทวิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมและหากไม่มีระดับวิตามินดีที่เพียงพอบุคคล จะมีแนวโน้มที่จะประสบปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแอและเกิดตะคริวมากขึ้นสารอาหารเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่อาจเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพและการทำงานของกล้ามเนื้อในวัยชรา ปลาซาร์ดีนโดยเฉพาะโดดเด่นเป็นแหล่งแคลเซียมที่ยอดเยี่ยม เพราะมันมีกระดูกที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งทำให้มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่อาจไม่สามารถทนต่อผลิตภัณฑ์จากนมหากหาปลาสดได้ยากหรือไม่สะดวกอย่ากังวล ปลาซาร์ดีนกระป๋องและแซลมอนแช่แข็งมีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกัน และมีประสิทธิภาพในการช่วยลดตะคริวและปรับปรุงสุขภาพกล้ามเนื้อโดยรวม ไม่ว่าคุณจะชอบทานสดหรือเลือกแบบกระป๋องหรือแช่แข็งการนำปลาที่มีไขมันสูงอย่างแซลมอนและปลาซาร์ดีนเข้ามาในอาหารของคุณเป็นวิธีง่ายๆอร่อยๆและเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่จะช่วยป้องกันการเป็นตะคริวลดการอักเสบและสนับสนุนสุขภาพของเส้นประสาทปลาที่อุดมไปด้วยโอเมก้าลบสามเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับทุกคนที่ต้องการรักษาความคล่องตัวและยังคง active อยู่ หก โยเกิร์ต แหล่งแคลเซียมและโปรไบโอติกที่ทรงพลัง โยเกิร์ตไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเป็นแหล่งแคลเซียมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับการป้องกันตะคริวที่ขาผู้สูงอายุหลายคนพบว่าได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอจากอาหารปกติ โดยเฉพาะหากพวกเขาไม่สามารถทนต่อผลิตภัณฑ์จากนมโยเกิร์ตเป็นทางเลือกที่ย่อยง่ายและเบากว่าทำให้เหมาะสำหรับมื้อเช้าของว่างหรือการเติมลงในสมูทตี้ โดยเฉพาะโยเกิร์ตกรีกถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุเพราะมันมีโปรตีนและโพแทสเซียมสูงกว่าโยเกิร์ตทั่วไป และมีน้ำตาลน้อยกว่าปริมาณโปรตีนที่เพิ่มเข้ามาช่วยซ่อมแซมเส้นใยกล้ามเนื้อ และรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุและขาของเรามีแนวโน้มที่จะเป็นตะคริวและอ่อนแอโพแทสเซียมที่ผสมกับแคลเซียมช่วยรักษาฟังก์ชันของกล้ามเนื้อให้ดีซึ่งช่วยป้องกันตะคริวได้อีกด้วย นอกจากแคลเซียมและโปรตีนแล้ว โยเกิร์ตยังเต็มไปด้วยโปรไบโอติก แบคทีเรียที่มีประโยชน์ที่ช่วยสนับสนุนสุขภาพของลำไส้ลำไส้ที่แข็งแรง ช่วยเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญ เช่นแมกนีเซียม และโพแทสเซียม ซึ่งทั้งสององค์อย่างนี้จำเป็นสำหรับการป้องกันตะคริวสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้แลคโตสโยเกิร์ตกรีกหรือโยเกิร์ตปลอดแลคโตสยังคงให้ประโยชน์เหล่านี้เช่นเดียวกันทำให้เป็นทางเลือกที่หลากหลาย และเหมาะสมสำหรับทุกคน หากคุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มโยเกิร์ตในกิจวัตรของคุณ การนำโยเกิร์ตมาปรับใช้กับมื้ออาหารหรือของว่างของคุณเป็นเรื่องง่ายลองเพลิดเพลินกับโยเกิร์ตแบบธรรมดา ผสมกับสมูทตี้หรือท็อปปิ้งด้วยผลไม้ และถูกเพื่อเป็นของว่างที่อร่อยช่วยป้องกันการเป็นตะคริว และส่งเสริมสุขภาพโดยรวมได้ดีไม่ว่าคุณจะชอบโยเกิร์ตแบบธรรมดาหรือรสชาติใดๆโยเกิร์ตก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีในการป้องกันการเป็นตะคริวที่ขาและส่งเสริมสุขภาพโดยรวม เจ็ด ไข่ โปรตีนครบถ้วนเพื่อสุขภาพกล้ามเนื้อ ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่ยอดเยี่ยม เพราะมีกรดอะมิโนทั้ง เก้า ชนิด ที่จำเป็นสำหรับการซ่อมแซม และฟื้นฟูกล้ามเนื้อสำหรับบผู้สูงอายุที่มีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรง ปัญหาสมดุล หรือการเป็นตะคริวที่ขาไข่เป็นทางเลือกอาหารที่ดีเยี่ยมที่จะช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และพัฒนาการทำงานของประสาทโปรตีนคุณภาพสูงที่พบในไข่เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งมักลดลงตามอายุ นอกจากโปรตีนแล้วไข่ยังมีวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับสุขภาพของเส้นประสาท และการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างงอถูกต้องผู้สูงอายุ โดยเฉพาะมีความเสี่ยงสูงต่อการขาดวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการเช่นอาการชา ตะคริว อ่อนล้า และแม้แต่ปัญหาในการตั้งสมาธิและความจำไข่ ให้แหล่งวิตามิน บี สิบสอง ที่สามารถดูดซึมได้ง่าย ทำให้มันเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการเพิ่มวิตามินสำคัญนี้ในอาหารของพวกเขา ไข่ยังมีความหลากหลายและสามารถใส่ในมื้ออาหารต่างๆ ไม่ว่าจะทำไข่คน ต้ม ออนเซ็น หรือใส่ในสลัดและแซนด์วิชมันไม่เพียงแต่มีประโยชน์แต่ยังทำให้การเตรียมอาหารเป็นเรื่องง่ายทำให้มันเป็นทางเลือกที่สะดวกสำหรับทุกคนที่ต้องการปรับปรุงอาหารของตนการเพิ่มไข่ในมื้ออาหารสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สุขภาพของเส้นประสาทและช่วยป้องกันการเป็นตะคริว ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่ทรงพลังในการดูแลร่างกายขณะเข้าสู่ช่วงวัยสูงอายุไม่ว่าคุณจะมองหาวิธีฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือเพิ่มพลังงานไข่ ก็เป็นอาหารที่เต็มไป ด้วยสารอาหารที่จะช่วยรักษาสุขภาพโดยรวม แปด น้ำมะพร้าว เครื่องดื่มอิเล็กโทรไลต์จากธรรมชาติ น้ำมะพร้าวเป็นแหล่งอิเล็กโทรไลต์ธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมที่ร่างกายต้องการเพื่อการทำงานที่เหมาะสม รวมถึงโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม และโซเดียมอิเล็กโทรไลต์เหล่านี้มีความสำคัญในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อที่เหมาะสม และการทำงานของร่างกายโดยรวม ซึ่งยิ่งสำคัญยิ่งขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะคนที่มีแนวโน้มเป็นตะคริวจากการขาดน้ำ หรือระดับแร่ธาตุต่ำน้ำมะพร้าวเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นธรรมชาติแทนเครื่องดื่มกีฬาอื่นๆ ที่มักมีน้ำตาลและสาร เติมแต่งที่มากเกินไปแทนที่จะพึ่งพานอ มัมดื่มที่อาจมีแคลอรี่สูง และคุณค่าทางโภชนาการต่ำน้ำมะพร้าว ให้ทางเลือกในการให้ความชุ่มชื้นที่สะอาด และบริสุทธิ์ที่เติมเต็มอิเล็กโทรไลต์ของร่างกาย โดยไม่มีสารเติมแต่งที่เป็นอันตราย น้ำมะพร้าวมีประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ทานยาขับปัสสาวะ ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่สมดุลในอิเล็กโทรไลต์ยาขับปัสสาวะมักทำให้ร่างกายสูญเสียแร่ธาตุสำคัญ เช่นโพแทสเซียม และแมกนีเซียมทำให้ยากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุในการรักษาสมดุลที่ดีการดื่มน้ำมะพร้าวจะช่วยยอเติมแร่ธาตุเหล่านี้กลับคืนมาอย่างธรรมชาติ และลดความเสี่ยงของปัญหาต่างๆ เช่นตะคริว อ่อนล้า และอาการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขาดน้ำ และความไม่สมดุลของอิเล็กโทรไลต์มันเป็นวิธีง่ายๆ และมีประสิทธิภาพในการรักษาความชุ่มชื้น และส่งเสริมสุขภาพโดยรวม โดยเป็นการรักษาระดับอิเล็กโทรไลต์และการทำงานของกล้ามเนื้อให้คงที่ หากคุณยังดูวิดีโอนี้และคิดว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน เก้า มันหวาน อาหารที่เต็มไปด้วยสารอาหารและช่วยป้องกันตะคริว มันหวานเป็นอาหารที่มีประโยชน์เต็มไปด้วยสารอาหารสำคัญ เช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียม ซึ่งทั้งหมดมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อที่เหมาะสม และการป้องกันตะคริวแร่ธาตุเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่อาจประสบปัญหาตะคริวจากการเปลี่ยนแปลงตามวัยหรือความไม่สมดุลของแร่ธาตุ นอกจากนี้มันหวานยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งช่วยในการย่อยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นเบต้าแคโรทีน และวิตามินซี ซึ่งช่วยลดการอักเสบ และส่งเสริมสุขภาพข้อต่อสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาทั้งตะคริวและอาการปวดข้อต่อมันหวานเป็นทางเลือกธรรมชาติและดีต่อสุขภาพ ความหลากหลายในการใช้มันหวานทำให้มันเป็นส่วนเสริมที่ดีในอาหารของผู้สูงอายุไม่ว่าจะทำอบบด หรือคั่วมันสามารถเตรียมได้หลายวิธีเพื่อให้เหมาะกับรสนิยมส่วนตัวพร้อมกับให้ประโยชน์ทางโภชนาการที่มีค่ามันหวานไม่เพียงช่วยป้องกันตะคริวในเวลากลางคืนแต่ยังช่วยส่งเสริมการนอนหลับที่ดีขึ้นด้วยการช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ นี่ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับในผู้สูงอายุที่มักประสบกับความไม่สบายของงอกล้ามเนื้อในช่วงกลางคืน มันฝรั่งหวานยังเข้ากันได้ดีกับอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนเช่นไข่หรือปลา ซึ่งทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารที่ช่วยป้องกันการเป็นตะคริวได้อย่างยอดเยี่ยมอาหารเหล่านี้ร่วมกันให้การผสมผสานของสารอาหารที่จำเป็นที่สามารถช่วยลดการเป็นตะคริวของกล้ามเนื้อและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังมองหาวิธีธรรมชาติและดีต่อสุขภาพในการป้องกันการเป็นตะคริวและสนับสนุนสุขภาพข้อต่อมันฝรั่งหวานเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม สิบ อัลมอนด์ แมกนีเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระอัลมอนด์เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเป็นแหล่งแมกนีเซียมที่สำคัญยอซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการป้องกันการเป็นตะคริวของกล้ามเนื้อแมกนีเซียมช่วยในการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อและการได้รับแมกนีเซียมในปริมาณที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีแนวโน้มที่จะเป็นตะคริวนอกจากแมกนีเซียมแล้วอัลมอนด์ยังเต็มไปด้วยวิตามินอีไขมันดีและโปรตีนจากพืชซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อลดการอักเสบปรับปรุงการไหลเวียนเลือด และสนับสนุนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ สิ่งนี้ทำให้อัลมอนด์เป็นอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการบรรเทาความไม่สบายของกล้ามเนื้อ และสรรเสริมสุขภาพโดยรวม เพียงแค่หยิบอัลมอนด์จำนวนเล็กน้อยประมาณ สิบถึงสิบห้า เม็ดก็เพียงพอที่จะได้รับประโยชน์ โดยไม่ทำให้แคลอรี่เกินขีดจำกัดนี่ทำให้อัลมอนด์เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับขนมขบเคี้ยวที่ดีต่อสุขภาพและอิ่มท้อง ซึ่งสนับสนุนทั้งสุขภาพกล้ามเนื้อ และโภชนาการโดยรวม นอกจากนี้อัลมอนด์ยังมีความหลากหลาย และสามารถนำมาปรับใช้ในมื้ออาหารประจำวันได้ง่าย ไม่ว่าจะทานเป็นขนมขบเคี้ยวง่ายๆ โรยบนสลัดหรือข้าวโอ๊ตหรือผสมในสมูทตี้อัลมอนด์เป็นวิธีที่อร่อยและสะดวกในการเพิ่มการได้รับสารอาหาร สำหรับผู้สูงอายุที่มองหาวิธีป้องกันการเป็นตะคริวลดการอักเสบ และปรับปรุงการไหลเวียนเลือดอัลมอนด์เป็นส่วนเสริมที่ง่ายและอร่อยในอาหารของพวกเขาการผสมผสานของแมกนีเซียมไขมันดีและสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้มันเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อและส่งเสริมสุขภาพโดยรวม ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณต้องการขนมขบเคี้ยวที่สนับสนุนทั้งกล้ามเนื้อและหัวใจให้หยิบอัลมอนด์มาทาน หวังว่าคุณจะพบว่าการใช้วิธีธรรมชาติเหล่านี้ในการป้องกันการเป็นตะคริวและส่งเสริมสุขภาพโดยรวมมีประโยชน์ ตั้งแต่ประโยชน์ของน้ำมะพร้าวมันฝรั่งหวานและอัลมอนด์ไปจนถึงบทบาทที่ทรงพลังในการลดการอักเสบ สนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อ และเพิ่มการไหลเวียนเลือดนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการง่ายๆเพื่อดูแลร่างกายของเรา แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง สิ่งหนึ่งที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตวันนี้คืออะไร เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ยินความคิดเห็นของคุณดังนั้นอย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่างและบอกเราว่าคุณจะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันของคุณอย่างไร หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับเนื้อหาที่มีประโยชน์เพิ่มเติม การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับเรามาก